การผจญภัยของคิตตี้ที่ภูเขาไฟฟูจิ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ดินแดนอาทิตย์อุทัยอันไกลโพ้น มีแมวเหมียวผู้ร่าเริงนามว่าคิตตี้อาศัยอยู่ เธอมีโบสีแดงสดใส และหัวใจที่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น วันหนึ่งคิตตี้ได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับภูเขาไฟฟูจิ ภูเขาไฟที่สูงที่สุดและสวยที่สุดในญี่ปุ่น เธอฝันว่าจะได้ไปเห็นภูเขาไฟฟูจิด้วยตาตัวเองสักครั้ง คิตตี้เก็บกระเป๋าเดินทางใบเล็กๆของเธอ ในกระเป๋ามีโบสีแดงสำรองแผนที่ และขนมดังโงะแสนอร่อย เธอบอกลาเพื่อนๆ และออกเดินทางผจญภัยสู่ภูเขาไฟฟูจิ ระหว่างทางคิตตี้ได้พบกับคุณหมีใจดี ชื่อว่า คุมะ คุมะกำลังเก็บผลเบอร์รี่ป่าอยู่ คิตตี้เล่าให้คุมะฟังเกี่ยวกับความฝันของเธอที่จะไปปีนภูเขาไฟฟูจิ คุมะยิ้มและบอกว่าเขาก็อยากไปด้วย คิตตี้และคุมะเดินทางต่อไปด้วยกัน พวกเขาเดินผ่านทุ่งดอกไม้หลากสีสัน ข้ามสะพานไม้เก่าแก่ และร้องเพลงอย่างมีความสุขตลอดทาง ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงเชิงภูเขาไฟฟูจิ ภูเขาไฟฟูจิดูยิ่งใหญ่และสง่างามกว่าที่คิตตี้เคยจินตนาการไว้มาก ยอดเขาปกคลุมไปด้วยหิมะขาวโพลน ตัดกับท้องฟ้าสีครามสดใส คิตตี้และคุมะเริ่มปีนภูเขาไฟฟูจิ เส้นทางนั้นสูงชันและคดเคี้ยว แต่ทั้งสองก็ไม่ย่อท้อ พวกเขาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และให้กำลังใจกันตลอดทาง ระหว่างทางพวกเขาได้พบกับไข่สีดำลึกลับที่เรียกว่าคุโรทามาโกะ ตำนานเล่าว่าใครได้กินไข่ดำนี้จะมีอายุยืนยาวขึ้นอีกเจ็ดปีคิตตี้และคุมะแบ่งกันกินไข่ดำคนละครึ่ง ในที่สุดพวกเขาก็ปีนขึ้นมาถึงยอดภูเขาไฟฟูจิได้สำเร็จ วิวจากบนยอดเขานั้นสวยงามจนแทบลืมหายใจ พวกเขาสามารถมองเห็นเมืองเล็กๆทะเลสาบและป่าไม้ที่อยู่เบื้องล่าง คิตตี้และคุมะนั่งดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยกัน แสงสีทองของพระอาทิตย์สาดส่องไปทั่วท้องฟ้า ทำให้ภูเขาไฟฟูจิดูสวยงามยิ่งขึ้นไปอีก เมื่อถึงเวลากลับบ้านคิตตี้รู้สึกขอบคุณสำหรับการผจญภัยที่ยอดเยี่ยมนี้ เธอได้เพื่อนใหม่ได้เห็นวิวที่สวยงาม และได้ทำความฝันของเธอให้เป็นจริง คิตตี้สัญญาว่าจะกลับมาเยี่ยมภูเขาไฟฟูจิอีกครั้งในสักวันหนึ่ง